สำรวจผักสวนครัวกันก่อนค่ะ นี่ผักกับลาบนะคะ กะเพรา ยังไม่ได้ไปร้านค่ะทุกคน เดี๋ยวลงนี้ก่อน เดี๋ยวจะ ค่อยเดินไปเนาะกะเพราโอ้กะเพราต้นนี้โตโตขึ้นเยอะเลย ไม่ได้มากี่วันเนี่ย โอ้เริ่มมี แห้งแล้วทำไมโตขึ้นเร็วจังเลย นั่นตัวนี้ค่ะ ปล่อยเขาไว้ เดี๋ยวจะจะได้แตก ร่วงลงเนาะจะได้เป็นก้าต่อไป ถ้าเป็นเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารนี่ก็ ทุนไปเยอะเหมือนกันนั่นกะเพราช่วงนี้กะเพราเยอะอยู่ แต่ใบงอหน่อยไม่ได้ ดูแลเนาะ มีผักเชียงดา เอ๊ะเชียงดาอ๋อ ผัดใส่ไข่ก็ได้นะเนี่ยเชียงดาเนี่ย กาพริกด้วย มาเนี่ยค่ะทุกคนเฮ้ยลงหลังบ้านยุงเยอะจัง ดูพริกสิ เดี๋ยวจะให้ดู ฟักมนฟักมน ฟักมนคือ อ่านี่ดอก สำรวจหลังบ้านค่ะนี่หลังบ้านนะคะ ต้นเล็บขดเนาะ ยุงก็เยอะ นี่ขาค่ะ ขาขาวนะคะเนี่ย ขาเนี่ย หัวเขาที่เอามาปลูกเนี่ย ประกวดได้รางวัลที่หนึ่งนะคะเนี่ย ตอนสมัยอยู่พาวเนาะ สำรวจมาฟักกันดีกว่าฟักมนฟักมนดูสิ อันนี้เชียงดาก็เยอะเลย โอ้เดี๋ยวต้องมาเก็บยอด ผัดใส่ไข่บ้างแล้วเนี่ยแกงผักเชียงดาก็ได้แล้วนั่นน่ะเนาะ เดี๋ยวที่ยอดเขานั้น ถ้าปล่อยเยอะก็ขึ้นสูงค่ะแล้วนี่ขึ้นสูงซะ ลวกกับน้ำพริกก็อร่อยนะเนี่ยเชียงดา ดูสิว่า ฟักติดเยอะหรือยัง ใบมันเขียว เล่นไม้นะคะทุกคน พาชมสวนข้างบ้านยามเช้าค่ะ โอ้ หายไปแล้วเหรอไม่ใช่ดอกเหรอ ไม่ใช่ดอกองุ่นเหรอ ร่วงไปละอ๋อเป็นใบค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ดอก สงสัยจะไม่ได้กินง่ายๆแล้วมั้งเนี่ยองุ่นเนี่ยหืม โอ้โตขึ้นเยอะเลย วันนั้นถ่ายยังลูกนิดเดียวเอง นะ โน่นนะคะ อันนี้ เป็นที่ฟักเขียวฟักฟักเขียวเนาะฟักเขียว บนนู้นนะคะบนนู้นก็มี ฮะ อันนี้ข้างล่างเนาะบนนู้นเห็นไหมคะทุกคนโอ้นู่นไง เล่นไม้ก็ใกล้ๆ เมื่อวานนี้แดดดีร้อนค่ะทุกคน ไม่มีฝน โอ้ลามมาทางลิ้นไม้แล้วเนี่ย ได้ว่ามะนาวต้นเนี้ยค่ะแล้วนี่ลูกเยอะค่ะ ต้องตัดเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เนาะก็ตัดแล้วก็เอาลูกที่ ตัดลงก็ไปแบ่งลูกค้า แบ่งลูกค้าใช้กัน อันนี้ก็เป็นมะระนะคะ เรียกมะระขี้นกเนาะ มะระขี้นก เนาะค่ะ เจ็บโรคกับน้ำพริกโรคเบาหวานนะเนี่ย ไปละค่ะเสียง พระตีฆ้องมาละเดี๋ยวจะไปใส่บาตรก่อนเนาะ โอเคนะทุกคนมอร์นิ่งตอนเช้า ด้วยผักสวนครัวค่ะ ขอหยุดภาพสวยๆไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ